สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวลัคนาราศีกรกฎช่วงที่จังหวะดาวเกตย้ายราศีดาวเกตนะคะ ดาวเกตเนี่ยก็เป็นครึ่งหนึ่งของราหู นะคะ ดาวเกตเข้าสู่ภพวินาศและดาวเกตคือการแปรปรวนการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลง นะคะ ดาวเกตเขาก็มากระตุ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับคุณเรื่องราวไปเกี่ยวข้องกับคนใกล้ตัวเรื่องราวไปเกี่ยวข้องกับการงานเรื่องราวไปเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ต่างๆนานา นะคะ เอาเรื่องดีเนี่ย ชาวกรกฎช่วงนี้นะคะ เรื่องดีเลยก็คือปัญหาอะไรต่างๆนานามันน่าจะมีมีในเรื่องของการคลี่คลายได้นะปัญหาที่คุณเคยเผชิญมานั่นคือเรื่องดีหรือคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการปรับโยกปรับย้ายอะไรต่างๆนานาในเรื่องของสายงานรวมไปจนถึงเรื่องดีคุณอาจจะได้การสนับสนุนกับผู้หลักผู้ใหญ่เก่าๆหรือคุณจะต้องไปวิ่งเต้นติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่นอกรอบนะคะต่างๆนานาเนี่ยมันก็น่าจะ เอ่อ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นส่วน ในเรื่องของ ปัญหาก็ควรระวังระมัดระวังปัญหาในเรื่องปัญหาของคนใกล้ตัวปัญหาของคำพูดคำสื่อสารนะคะตรงนั้นน่ะ อาจจะมีการบิดพลิ้วหรืออาจจะมีการผิดนัดการคลาดเคลื่อนอันนั้นได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของ รวมไปจนถึงกิจการนะกิจการการซื้อการขายกิจการร้านค้าต่างๆนานา นะคะช่วงนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะอาจจะเหนื่อยหน่อย มันอาจจะมีอะไรที่มันผิดผิดพลาดพลาดบ้างนะคะส่วนการเงินนั้นน่ะนู่นแหละค่ะการเงินดาวเกตก็ยกถึงการเงินนะคะก็ช่วงนี้ถ้าจะถามว่ามีอะไรเอ่ยมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเพราะการเงินกระทับรักด้วยดาวเกตก็ยกถึงการเงิน อาจจะบางท่านอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายคนใกล้ตัวค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะค่าใช้จ่ายเครื่องมือสื่อสารซื้อของใหม่นะคะรวมไปจนถึงค่าใช้จ่ายเครือญาติก็มีนะคะตรงนี้ด้วยรวมไปจนถึงบริวารนะคะแล้วก็ เอ่อระวังสุขภาพร่างกายหรือค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายแต่การเงินรายได้นะคะดาวเกตสถิตภพนี้ก็ไม่ก็จะมากระตุ้นในเรื่องของการเงิน โดยเฉพาะตั้งแต่ สิบเจ็ด สิงหาไปแล้วนะคะการเงินของคุณก็เป็นเกษตราธิบดีดาวเกตก็มายกถึงคุณก็อาจจะมีโอกาสนะคะในเรื่องของช่องทางการติดต่อการค้าการเจรจางานส่วนตัวงานเบื้องหลังงานสื่องานโซเชียลงานที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถนะคะงานที่ต้องไปปรับแก้ไขอะไรอย่างนั้นอ่ะอันนั้นก็น่าจะส่งผลดีให้กับชาวกรกฎด้วยนะคะส่งผลดี อ่าหรือคุณอาจจะมีโชคทางการเงินโชคแบบ เอ่อผู้ใหญ่ส่งเสริมอยู่เบื้องหลังหรือคุณอาจจะได้โชคทางการเงินอะไรมาแบบ ที่ไม่เปิดเผยอะไรอย่างนั้นน่ะก็ได้นะคะตรงนี้ อ่าทีนี้เรามาดูกันนะคะว่ากรกฎค่ะนะกรกฎแต่ละเรื่องเลยของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะช่วงนี้ก็แค่ถ้าเรื่องของระวังอะไรก็น่าจะระวังในเรื่องของใครสักคนคำพูดคำจา นะคะกับใครสักคนหนึ่งที่เขามาเป็นปัญหากับเราหรือ ศัตรูในที่ลับก็ได้ไหมได้นะคะตรงนี้ทีนี้เรามาดูกันว่าชาวกรกฎช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเราไปเจาะลึกนะคะในเรื่องของการเงิน การงาน นะ เรื่องของอะไรอีก สุขภาพร่างกาย นะคะ ชาวกรกฎ หลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของชีพจรลงเท้าการเดินทางแบบปุบปับได้นะคะในช่วงจังหวะนี้อ่าหรืออาจจะต้องมีเหตุการณ์เดินทางไกลหรือไกลบ้าน ได้ด้วยนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายกับเครือญาติหรือสุขภาพร่างกายของเครือญาติที่เป็นปัญหาสุขภาพร่างกาย ส่วนตัวเองก็อาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายสุขภาพตัวเองได้เช่นกัน นะคะตรงนี้ด้วย ส่วน ชาวกรกฎการติดต่อการสื่อสารอะไรใดๆต่างๆนานานะคะ ก็ถ้าจะถามว่า บางทีคุณอาจจะมีในเรื่องข้อตกลงอย่างเงี้ย แต่บางครั้งบางคราวมันก็อาจจะมีในเรื่องของการติดล่าช้าไปบ้างนะคะการติดล่าช้า หรืออารมณ์ประมาณว่าเงิน ช่วงนี้ถ้าท่านไหนจะต้องการเคลียร์หนี้เคลียร์สินหรือจะกู้หนี้ยืมกู้สินเชื่อต่างๆนานาอันนี้อันนี้ก็ก็จะมองว่าน่าจะมีโอกาสที่ดีแต่จริงๆแล้วมันน่าจะระวังในเรื่องการผิดพลาดในเรื่องของเอกสารไว้บ้างก็ดี นะคะหรือเอกสารที่เราไปเดินธุรกรรมอะไรมาเอ๊ะทำไมมันมันติดล่าช้า ส่วนในบ้านอันนั้นชี้แจงไปแล้วระวังสุขภาพร่างกายของเครือญาติคนในบ้าน นะคะปัญหาถ้าเป็นปัญหาอีกหนึ่งเรื่องนะคะปัญหาก็ระวังคนที่แบบว่าต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างด้วยเช่นกันนั่นคือปัญหา นะคะส่วนใครที่แบบว่ารอคอยโอกาสที่ดีรอคอยข่าวดีบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ข่าวดี จากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะที่เอื้อประโยชน์ก็ได้ค่ะเอื้อประโยชน์ในเรื่องของงานนะคะเอื้อประโยชน์ในเรื่องของงานผู้ใหญ่เก่าๆอะไรอย่างนั้นคนรู้จักเก่าๆนะคะส่วนช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องค่าใช้จ่ายไปเกี่ยวข้องกับ ของบางสิ่งบางอย่างซื้อของใหม่อะไรแบบนั้นก็ยังได้นะ ของชำรุดเสียหายหรือก็ต้องมีเหตุค่าใช้จ่ายของในบ้านถ้าไม่ใช่ค่าใช้จ่ายเครือญาติ งานค่ะ กรกฎ ยังมองเห็นคนว่างงานอยู่เลยอะ บางทีติดต่อติดต่อแล้วพลาดอย่างเงี้ยเอ๊ะติดต่อติดต่อเอ๊ะทำไมมันยังไม่ได้เริ่มต้นสักทีนึงหรือจะได้งานจะได้งานก็มีการติดล่าช้าอะไรหรือเปล่า นะคะส่วนในเรื่องของโชคในเรื่องของโชคคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคนะคุณอาจจะมีโอกาสมีโชคตรงนี้ ในเรื่องของโชค อ่าโชคตรงนี้อาจจะเป็น หรือเชิงลักษณะ ค่าใช้จ่าย ค่าใช้จ่ายในการทำบ้านได้บ้านซื้อบ้านซื้อขายบ้านได้ นะคะเขาเรียกว่าโชค รวมไปจนถึงใครที่ทำงานสื่อทำงานเบื้องหลัง ทำงานอาชีพออนไลน์ต่างๆนานาอ่ะอันนี้น่าจะเป็นสิ่งดี แต่จะมองว่าโชคของคุณก็คือการเปลี่ยนแปลงซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงลักษณะคุณจะมีโอกาสสังคมใหม่ๆได้ นะคะ connection ใหม่ๆได้เครือข่ายใหม่ๆได้ที่ทำงานใหม่ได้ นั่นก็คือโชคของคุณ นะคะมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเพื่อเกิดโอกาสใหม่ๆตรงนี้ เกตมากระตุ้นเกตคือดาวแปรปรวนดาวการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงบางท่านไม่ได้เปลี่ยนงานแต่มีการปรับเปลี่ยนปรับปรับเปลี่ยนอะไรภายในองค์กรก็มีส่วนในเรื่องของความรักชาวกรกฎค่ะคู่รักครอบครัว ช่วงนี้ก็ระวังสุขภาพร่างกาย นะคนในครอบครัว นะคนในครอบครัวได้ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางได้ร่วมกันกับคู่ได้ นะคะช่วงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีปัญหาความรัก การผิดคำพูด การสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน นะคะการมีอารมณ์คุณอาจจะมีอารมณ์อารมณ์กับอารมณ์เขาเรียกว่าอะไรอารมณ์ อารมณ์แบบว่าไม่เข้าใจกันได้ไหมได้ คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องได้ไหมได้เข้ากันไม่ได้ได้ไหมได้ในช่วงจังหวะนี้ นะคะหรือช่วงนี้คุณอาจจะไปนึกถึงใครเก่าๆได้ด้วย ส่วน หรือเขาอาจจะมีอะไรที่ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับคุณก็ได้ นะคะตรงนี้ส่วนสำหรับคนที่มีเออคนที่โสดค่ะมีโอกาสความรักไหมอาชาวโสดช่วงนี้ก็อาจจะมีโอกาสความรักแหละคนมีตำหนิคนใกล้ ได้ทั้งนั้นนะคะอ่าสำหรับคนโสดในเรื่องของความรัก ทีนี้เรามาดูกันนะคะเราก็แค่เจาะลึกในเรื่องของจะเจาะลึกในเรื่องของงานค่ะเพราะมันเป็นการติดต่อการสื่อสาร เรื่องของงานนะคะเรื่องของ การเงินอ่าดาวเกตก็ยกถึงการเงินนะคะงานเงินแล้วก็อะไรอีกสุขภาพร่างกายนะคะสุขภาพร่างกายด้วย เกตจะอยู่ตรงนี้ไปจนถึงสิบสามกันยายนนะคะ ในมุมดีก็มีในมุมเสียก็มี แต่ถ้ามุมเสียก็แค่ระวังในเรื่องของการสื่อสารการผิดพลาด อะไรที่มันผิดผิดพลาดพลาด หรือปัญหาต้องสะสางปัญหาเก่าๆได้ไหมได้สะสาง ร่างกายสุขภาพร่างกายที่มันเป็นปัญหามาแล้วก็ได้นะคะในเรื่องของงานคุณกำลังจะมีโอกาสมีสิ่งดีๆในเรื่องของงานทางเลือกงานใหม่ๆแต่งานอาจจะแบบว่าเหนื่อยๆหน่อยนะต้องรับผิดชอบอะไรใหม่ๆหน่อยต้องไปเรียนรู้หน้างานใหม่ๆนะคะตรงนั้นด้วย ใครที่ออกงานมาใครที่ตกงานมาอยู่ ก็น่าจะมีโอกาสกับใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีก็ได้ค่ะ เข้ามาส่งเสริมคุณหรือเพื่อนคุณก็ได้นะเพื่อนคุณอาจจะช่วยคุณอยู่เบื้องหลัง ได้ทั้งนั้นนะคะ พ่อค้าแม่ขายนักค้านักขาย ช่วงนี้ ก็อย่าปิดการขายก็เอาเหนื่อยหน่อยหืดขึ้นคอหน่อย นะคะแต่ถ้าถามว่าผ่านพ้นไปได้ไหมผ่านพ้นไปได้อยู่แล้ว นะทุกอย่างมันผ่านพ้นได้ทุกอย่างมันมันได้เข้ามาแหละส่วนบางท่านก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลง ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาที่ทำกินใหม่ๆอะไรอย่างนั้น นะคะ ส่วนใคร ใครที่แบบว่าตกงานมาละ ไม่เห็นจะได้งานเลย งานยังไม่เห็นมีมาเลย คุณจะมีโอกาสได้งานทางเลือก นะกำลังจะมีโอกาสได้งานทางเลือกมาจากการติดต่อติดต่อส่วนตัวติดต่อนอกรอบอะไรก็ว่ากันไปอาจจะได้เพื่อนเข้ามาช่วยคุณนะเข้ามาช่วยแล้วก็ใครทำงานอยู่ก็ระมัดระวังด้วยปัญหา นะปัญหาคนปัญหาการผิดพลาดในการสื่อสารปัญหาไม่เข้าใจกันปัญหาการ เขาเรียกว่าปัญหาการสื่อสารกันปัญหาการทำงานแบบไม่ลงรอยกันอันนั้นก็ควรระวังไว้นิดนึงใครอยากจะไปใครทำงานที่ไปเกี่ยวข้องต่างทางไกลต่างถิ่นแดนไกลอันนี้มีโอกาสที่ดีนะคะงานทางไกลงานต่างถิ่นแดนไกลอะไรอย่างนั้นอ่ะ ก็น่าจะมีโอกาสที่ดีนะ นะคะ แต่ถ้าใครคาดหวังเดี๋ยวคุณจะได้ได้โอกาสงานค่ะอย่างน้อยๆคุณก็ได้ไปทดลองงานอย่างน้อยๆคุณก็อาจจะได้ไปฝึกงานก็ได้ นะคะแต่บางท่านที่ฝึกงานมาแล้วก็อาจจะหมายถึงคุณอาจจะมีโอกาส โอกาสในเรื่องของการได้เป็นพนักงานประจำ แต่บางท่านฝึกงาน รอ รอว่าจะได้เป็นพนักงานประจำบางทีก็ เอาเหนื่อยนะ มันเจอความกดดงกดดันต่างๆนานาเนี่ย โอเค ใครทำสื่อใครทำโซเชียลใครค้าขายออนไลน์ใครค้าขายระหว่างประเทศต่างๆ ตัวกลางตัวแทนการขายคุณเป็นตัวกลางตัวแทนการขายก็ได้นำเข้าส่งออกอะไรอย่างนั้นน่ะถ้าอยากแบบนี้น่ะถ้าแบบเนี้ยมันคือข้อดีแต่ช่วงนี้ก็ต้องบอกก่อนทุกอย่างมันคือความเหนื่อยหน้าของกรกฎ ความก้าวก่ายความวุ่นวายด้วย ใครทำงานในเป็นพนักงานบริษัทก็ระวังนิดนึง มันจะเป็นความกดดันความก้าวก่ายความวุ่นวายความอึดอัด แล้วบางทีคุยกันก็ไม่เข้าอกเข้าใจกันกับเพื่อนร่วมงานนะคะ หยิบสำรับผิดขออภัย มาดูการเงิน เป็นยังไงบ้างเกตโยกถึงการเงิน การเงิน ช่วงนี้คุณอาจจะ คุณอาจจะมีในเรื่องค่าใช้จ่าย ทั้งสุขภาพด้วยหรือค่าใช้จ่ายบ้านหรือค่าใช้จ่ายรถได้ทั้งนั้นเลยค่ะ นะการเงินช่วงนี้ ใครรอหนี้เก่าบางทีบอกว่าจะให้จะให้จะคืนช่วงนี้ นะคะแต่พอถึงเวลาอ้าวกัดผิดกลับผิดนัดซะงั้นถ้าใครรอลูกหนี้เก่า ส่วนบางท่านระวังค่าใช้จ่ายในเรื่องของอะไรเอ่ยของใช้บางทีอ่ะใช้นานๆแล้วอาจจะชำรุดเสียหายก็อาจจะมีต้องเปลี่ยนแปลงหรือซ่อมหรือบางท่านก็ต้องมีเหตุการณ์ซ่อมรถอะไรอย่างนั้น นะคะส่วนใครไปแสวงหาเงินที่ไกลๆก็จะมีโอกาสถ้าเป็นการไปแสวงหาเงินที่ไกลๆถ้าคุณต้องการไปแสวงหาเงินที่ไกลๆเพราะบางท่านต้องการการการ บางท่านต้องการไปไกล ที่สำคัญช่วงนี้พ่อค้าแม่ขายนักค้านักขายหรือคุณจะต้องไปตกลงเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์การเงินก็ระวังที่มันผิดพลาดไปบ้าง นะระวังผิดพลาดไปบ้างจะลงทุนทำอะไรช่วงนี้อย่าประมาท นะคะอย่าประมาทด้วยถ้าจะลงต้องลงทุนทำอะไรช่วงนี้ ก็ต้องรอบคอบ ส่วนบางท่าน เงินคุณอาจจะติดขัดคุณอาจจะมีรายจ่ายแต่คุณมีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียน นะบางท่านก็มีเงินช่องทางอื่นเข้ามาหมุนเวียนทำให้ผ่านพ้นไปได้ นะคะ ใครคาดหวังลูกค้าเก่าๆจะเข้ามาตกลงต่อรองใครคาดหวังการตกลงการต่อรองเอ๊ะทำไมมันมีในเรื่องการตกลงการต่อรอง หรือคุณจะต้องไปวิ่งเต้นหรือคุณจะต้องไปตกลงไปต่อรองไปยื่นเสนอยื่นโครงการยื่นเสนอโปรเจกต์ต่างๆนานาเนี่ย บางทีอ่ะมันต้องออกแรงนิดนึงนะ นะคะบางทีต้องออกแรงรู้สึกว่าการตกลงการต่อรองการเจรจาเนี่ยบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของ หรือยกตัวอย่างอ่ะลูกค้าบางทีตกลงกับเราแล้วแต่พอถึงเวลาเขาเงียบไปอย่างนั้นอ่ะนะคะก็ต้องควรระวังไว้บ้าง ระวังปัญหาเก่าๆด้วยนะคะ ปัญหาเก่าๆมันจะย้อนกลับมาด้วยนะโดยเฉพาะถ้าปัญหาตรงนี้ก็น่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือช่วงนี้อาจจะมีค่าใช้จ่ายการเงินเพื่อปัญหาสุขภาพเรื่องไปเกี่ยวข้องกับสุขภาพร่างกายเพื่อตัวเองก็จะได้ ดีขึ้นหายขึ้น ส่วนใครต้องการเดินทางจะมีเกณฑ์การเดินทางที่ประจรลงเท้าค่ะนะใครต้องการเดินทางเนี่ย แล้วก็ มันจะมีแหล่งรายได้ช่องทางเลือกก็คืองานของคุณเองนี่แหละงานใหม่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงโอกาสอะไรใหม่ๆด้วยนะการเปลี่ยนแปลงโอกาสอะไรใหม่ๆทางเลือกใหม่ๆส่วนการเงินใครจะซื้อใครจะขายบ้านที่ทางที่ดินอาจจะมีโอกาส จะมีโอกาสเข้ามาคุณเคยมีลูกค้าเข้ามาคุยเข้ามาตกลงเข้ามาต่อรองก็อาจจะมีโอกาสลูกค้าที่เข้ามาคุยเข้ามาตกลงเข้ามาต่อรองในเรื่องของการซื้อขายบ้าน ด้วยเช่นกัน นะคะ ใครคาดหวังการปรับโยกปรับย้าย หรือบางทีอ่ะอาจจะมีคนที่เขาเป็นปัญหากับคุณน่ะเขาอาจจะปรับโยกปรับย้ายก็ได้หรือคุณจะปรับโยกปรับย้ายภายในองค์กร หนีจากคนที่เป็นปัญหากับคุณก็ได้ นะคะตรงนั้นด้วย แล้วก็จะมีในเรื่องของเอกสงค์เอกสารที่ไปเกี่ยวข้องกับทรัพย์สินสินทรัพย์นะ นะคะตรงนี้มีด้วยรวมไปจนถึงบางท่านช่วงนี้ก็อาจจะหมายถึงคุณไม่ได้ซื้อขายบ้านหรอก แต่คุณอาจจะปรับรีโนเวทบ้านเอ๊ะเจ้าบ้านให้เช่าขายไม่ได้เจ้าบ้านให้เช่าดีอารมณ์ประมาณนั้นก็มี นะก็มี ส่วน ใครทำประเภทเบื้องหลังประเภทสื่อ งานสื่องานโซเชียลงานเบื้องหลัง นะคะ เชื่อว่าความสามารถอะในการสื่อสารอะไรอย่างเงี้ย มันมีแหละแต่ระวังนิดนึงคนจ้องทำลายนะจุดคนจ้องทำลาย แล้วก็ช่วงนี้จะมีโชคการเงินแบบลับๆก็ได้ นะโชคการเงินแบบลับๆหรือช่องทางรายได้ของคุณเองส่วนตัวหรือคุณอยากจะลงทุนธุรกิจส่วนตัวอีกหนึ่งทางของคุณอันนั้นชี้นำอยู่แล้วว่าการลงทุนของคุณมันอาจจะมีรายจ่ายก็ต้องควบคุมค่าใช้จ่ายนิดนึงอย่าประมาทในค่าใช้จ่ายการลงทุนบางทีเรานึกอยากจะลงอยากจะอะไรอย่างเงี้ยเราก็อย่าเพิ่งประมาทเราก็ต้องไต่ตรองรอบคอบ นะคะ นอกนั้นก็เป็นเรื่องของสุขภาพทั้งนั้นเลยเท่าที่เห็น มาดูโชคลาภสิมีบ้างไหม เพราะเดี๋ยว ช่วงจังหวะปลายเดือนดาวเจ้าเรือนลาภะมาอยู่ร่วมกับดาวเกต อ่ะมาดูสิคะโชคลาภเป็นยังไง มีเงินเข้ามาหมุนเวียน แต่ต้องมีรายจ่ายออกค่ะ นะคะช่วงนี้เงินเข้ามาหมุนเวียนจริงแต่มีรายจ่ายมีโชคจริงแต่มีรายจ่าย หรือคุณอยากจะแปลงสภาพเงินเก็บของคุณไปทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยเอาเงินเก็บของคุณออกมาทำอย่างอื่นอะไรแบบนั้นอะมาลงทุนอย่างอื่นอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยนะคะแล้วก็บางท่านทุกขลาภเปล่าก็ไม่รู้ หรืออาจจะได้รถใหม่ นะอาจจะได้รถใหม่ก็ได้รวมไปจนถึงของใหม่ ข้าวของใหม่ของของที่ต้องใช้ที่งานอะไรอย่างนั้นก็มีในเรื่องของใหม่ด้วย แต่ถ้าใครมีลูกหนี้คิดว่าจะได้บางทีอาจจะพลาดพลาด อาจจะแบบว่ามีอุปสรรคมีปัญหาเอ๊ะทำไมลูกหนี้ถึงเวลาจะคืนอ่ะทำไม มีการบิดพลิ้วอะไรอย่างนั้น นะคะ โอเคการค้าการติดต่อการเจรจาการสื่อสาร ลูกค้าเก่าจะเข้ามาด้วยในช่วงนี้อันนั้นก็คือข้อดีลูกค้าเก่าๆคนรู้จักเก่าๆก็จะเข้ามารวมไปจนถึงไม่ว่าคุณจะรองานอะไรใดๆคุณอาจจะมีโอกาสได้ลักษณะที่ว่าเพื่อนเก่านะคะตรงนี้ได้พบปะได้พูดได้พูดคุยได้ส่งเสริมรวมไปจนถึงคุณอาจจะกลับไปทำงานร่วมกันกับเพื่อนเก่าก็ยังได้ โอเค ชาวกรกฎช่วงนี้อาจจะไกลบ้านสักหน่อยวิ่งเดินทางเหรอหรือชีพจรรองเท้า ช่วงนี้คุณอาจจะมีในเรื่องของชีพจรรองเท้านะ นะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีโชคจริง แต่มีโชคจริงค่ะ มีโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วย หรือโชคกับคนใกล้ตัวได้ค่ะ นะคุณอาจจะมีโชคกับคนใกล้ตัวโชคกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โชคฟลุกโชคการลงทุน โชคเสี่ยงอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆพอมีแต่มีโชคเข้ามาบางทีก็เก็บไม่อยู่เท่าที่เห็นแต่ระวังอย่างเดียวคือพวกเหนียวหนี้ สุขภาพมาดูกันค่ะ เพราะรู้สึกว่ามีรายจ่ายละ สุขภาพร่างกายกรกฎวาย กรกฎอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นคนใกล้ตัวนะหรือรวมไปจนถึงตัวตนของคุณก็ได้นะคะสุขภาพร่างกาย อ่า มีค่าใช้จ่ายในเรื่องรักษาสุขภาพ มีการอาจจะไปตรวจเช็คสุขภาพ นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่าเอ๊ะเราเป็นอะไรเราก็ต้องไปกลับไปตรวจเช็ค อารมณ์ประมาณนั้นได้ หรือตรงนี้จะเป็น คนใกล้ตัวได้ทั้งนั้น คนใกล้ตัวก็ อืมเครือญาติญาติพี่น้องอะไรอย่างนั้นอ่ะเขาเรียกคนใกล้ตัวอาจจะมีในเรื่องปัญหาสุขภาพร่างกายค่ะ นะคะถ้าไม่ใช่คุณก็คือญาติพี่น้องแหละ หรือคุณจะต้องไปเหนื่อยอ่ะ ไปเหนื่อยไปรับผิดชอบอะไรสักอย่างที่ไปเกี่ยวข้องกับเครือญาติอย่างเงี้ยนะคะมีนะคะแล้วก็รู้สึกว่าเราอาจจะมีในเรื่องอะไรล่ะ ผ่าเล็กผ่าใหญ่ได้หมด การขับขี่ยวดยานพาหนะก็อย่าประมาท นอกนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร ลองไปโดนหลอกโดนลวงด้วย การหลอกลวงอันนี้อาจจะเป็นการหลอกลวงในคำพูดการหลอกลวงตรงนี้อาจจะเป็นการหลอกลวงในเรื่องของการการบิดพลิ้วอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ โอเค ลูกหนี้ก็ควรระวัง ผัดวันประกันพรุ่ง สุขภาพอันนี้ขอเน้นเน้นคนใกล้ตัวเน้นเครือญาติ หรือตัวตนของคุณที่คุณจะต้องไปรักษาอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยดาวเกตก็ออกจากการทับลักแล้วอะก็เชื่อว่าปัญหาทุกอย่างมันเริ่มคลี่คลายมากกว่าผลดีมันก็มีไม่ใช่ไม่มีมันออกจากการทับลักก่อนหน้านี้คุณเครียดคิดมากคิดเยอะมากๆเลยเกตทับลักเนี่ยบางท่านโอ้โหเครียดจนคิดเยอะ คิดสับสนคิดวนไปคิดวนมาคิดไม่มีทางแก้ไม่มีทางออกอย่างเงี้ยมันก็เป็นในเรื่องของทางแก้ทางออกปัญหามันก็น่าจะเริ่มคลี่คลายได้ นะคะของ อ่ากรกฎ ส่วนกรกฎ ใครอยากจะไปผ่าสันตัวเองก็ไปนะมีโอกาสนะคะ มีการอยากจะผ่าสันผ่าเสริมนู่นนี่นั่นอ่ะอันนี้เขาเรียกผ่าสันผ่าเสริม สายมูเตลูก็ไม่แน่ก็อาจจะมีโอกาสมีโชคได้เช่นกันสายมูเตลูเพราะดาวเกตก็คือดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วอยู่ร่วมกับพฤหัสด้วยบางทีเดินทางอย่างเงี้ยการไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์การไปมูเตลูอะไรอย่างนั้นหรือคุณอาจจะต้องมีเกณฑ์กลับไปที่เก่าที่เก่าที่เก่าที่คุณเคยไปกราบไหว้ขอพรอย่างเงี้ยโอกาสก็มานั่นก็เรียกว่า อ่ะนั่นคือโชคอีกหนึ่งทาง นะคือโชคอีกหนึ่งทางด้วย เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะกรกฎเป็นยังไงบ้าง คร่าวๆค่ะแต่จะขอเน้นว่าเออดาวเออดาวเกตที่อยู่ตรงนี้ก็ระวังนิดเดียวระวังการสื่อสาร ระวังใครที่แบบว่าเราคุยกับเขาแล้วเขาเป็นปัญหากับเรามีการผิดคำพูดอะไรอย่างนั้นก็ได้ นะคะอันนั้นคือแค่เรื่องของการระวังเรื่องของข้อดีก็มีไม่ใช่ไม่มีก็บอกไปแล้วว่าเรื่องของข้อดีคุณอาจจะได้คนรู้จักเก่าๆผู้ใหญ่เก่าๆหรือคุณอาจจะต้องไปวิ่งเต้นติดต่อเจรจานอกรอบนะหรือคุณอาจจะได้เงินแบบลับๆอะไรอย่างนั้นน่ะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องการเดินทางและก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของเครื่องมือสื่อสารค่าใช้จ่ายยวดยานพาหนะ อ่าการได้เครื่องมือสื่อสารใหม่การทำรถใหม่การซ่อมรถใหม่ได้ทั้งนั้น นะคะหรือบางท่านจะเอาเงินเก็บตัวเอง มาซื้อรถ ก็มีโอกาส นะคะงานนะคะงานเนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงโอกาสก็น่าจะหมายถึงอะไรล่ะ เออเรียกว่าบางท่านที่รอคอยงานเนี่ยนะคะบางท่านที่รอคอยงานคุณอาจจะได้งานทางเลือกใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะรวมไปจนถึงใครที่ทำงานอยู่แล้วก็ภายในการทำงานของคุณมันอาจจะมีการปรับระบบก็ได้รวมไปจนถึงกรกฎช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลด้วย การต้องไปติดต่องานทางไกลอย่างเงี้ยโอกาสก็มานะคะโอกาสก็มา โอเคแล้วว่าถ้าสุขภาพก็ระวังปัญหาเก่าๆนะสุขภาพเก่าๆปัญหาเก่าๆนะโชคมีโอกาสมีโชคแต่โชคตรงนี้จะมองเป็นในเชิงลักษณะโชคทางไกล นะโชคทางไกลโชคการเดินทางไกลการติดต่องานทางไกลต่างๆนานา นะ ชาวกรกฎ หรือหมายถึงใครคนที่เก่าๆอาจจะมีการติดต่อกลับมานะอาจจะมีการติดต่อหรือคุณจะต้องไปติดต่องานเก่าๆกับใครเก่าๆอย่างนั้นนะก็ได้นะคะ ระวังปัญหาการผิดใจกันกับใครบางคนการไม่เข้าใจกันกับใครบางคนและก็ระวังปัญหาของการถูกใส่ความหรือคุณทำงานกับเพื่อนร่วมงานอ่ะเพื่อนร่วมงานเขาอาจจะ ใส่สีตีไข่กับเจ้านายของเขากับหัวหน้าของเขาเขาอาจจะสนิทชิดเชื้อเล่นพักเล่นพวกกันอย่างเงี้ยก็ได้และก็ระวังคนที่เรารู้สึกได้ว่าเขาไม่ค่อยจะจริงใจก็มีนะคะหรือ อารมณ์ประมาณว่าคนจริงใจเราไม่เชื่อเราไปเชื่อคนไม่จริงใจอะไรอย่างนั้นก็ยังว่ากันไปนะคะกรกฎมันได้หมดแหละนะคะของกรกฎเนี่ย แล้วก็ยังใดๆเสียก็ควรระวังคนที่ต่อหน้าดีๆแต่ลับหลังไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่เลยแต่ถ้าคุณเจอปัญหาเรามองว่าคุณกลับมีใครสักคนหนึ่งคอยช่วยคุณคอยพยุงคุณได้คอยส่งเสริมคุณได้ก็อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ โอ้ช่วงนี้ระวังคนต่อหน้าอย่างลับหลังอย่าง คน แล้วก็คนสองบุคลิกก็ได้ระวังหน่อยหนึ่งช่วง ช่วงนี้อาจจะระวังคนสองบุคลิกก็น่าจะประมาณนี้นะคะน่าจะประมาณนี้ค่ะช่วงนี้ไว้ไปติดตามในคลิปอื่นๆกันค่ะนะคะดาวเกตเข้ามากระตุ้นเรื่องตรงนี้แหละแค่นี้เองเรื่องของสังคมเรื่องของการเงินเรื่องของคนใกล้ตัว นะเรื่องของปัญหาสุขภาพ นะดาวเกตเข้าจะมากระตุ้นตรงนี้นะคะเรื่องของการติดต่อเรื่องของการพูดคุย เรื่องของความไม่จริงใจ นะคะเรื่องของการ ถูก ใส่สีตีไข่ก็ต้องควรระวังไว้บ้างแค่นั้นเองนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความก้าวหน้าใครที่คาดหวังงานก็ขอให้ได้งานสักทีหนึ่ง นะคะใครที่จะมีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายช่วงนี้ก็คุณก็ยังมีโอกาสได้ผู้ใหญ่ คอยสนับสนุนนะคอยสนับสนุนใครที่ต้องการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะเบื้องหลังของเราเราอาจจะแอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหรือเราอาจจะอยากจะมาค้นพบตัวเองเอ๊ะเราต่อถูกโฉลกเฉลากับอะไรนะคุณก็จะมีโอกาสที่ดีนะถ้าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรส่วนตัวส่วนตัวอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะก็น่าจะประมาณนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วไว้ไปติดตามคลิปอื่นๆกันนะคะสวัสดีค่ะ